บ๊วยรับผิดช่องส่องผีหยามใจคนโคราชประกาศถอนรายการจากช่อง 8 แล้ว ล่าสุดบ๊วยเชษฐวุฒิพิธีกรรายการช่องส่องผีเปิดเผยว่าทางรายการจะขอแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ต่างๆโดยได้ปรึกษากับผู้บริหารช่อง แปด และทางช่องเข้าใจและเห็นใจจึงอนุญาตให้นำรายการออกจากผังรายการของช่อง แปด ต่อไปนี้จะไม่มีรายการนี้ในทีวีแล้วโดยจะนำรายการไปเผยแพร่ทางช่อง YouTube เพียงอย่างเดียวเท่านั้นกรณีดังกล่าวสืบเนื่องจากรายการช่องส่องผีซึ่งมีนายเชษฐวุฒิหรือบ๊วยอาจารย์เรนนี่และนายเจมส์สราวุธได้เดินทางมาบันทึกเทปรายการที่วัดศาลาลอยอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาวัดที่บรรจุอัฐิท้าวสุรนารีหรือย่าโมที่ชาวนครราชสีมาและคนไทยทั้งประเทศให้ความเคารพนับถือระหว่างบันทึกเทปหน้าอุโบสถเก่าที่มีรูปปั้นของพระยาปลัดทองคำเจ้าเมืองนครราชสีมาสามีของท้าวสุรนารีหรือย่าโมอาจารย์เรนนี่ได้กล่าวอ้างว่าตนเองมีจิตสัมผัสต่อสิ่งลี้ลับและระบุว่าเมื่อมายืนอยู่ตรงนี้พระยาปลัดทองคำย่าโมและนางสาวบุญเหลือก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันโดยพระยาปลัดทองคำบอกว่าแม่บุญเหลือเป็นเมียของท่านอีกคนหนึ่งส่วนย่าโมเป็นเมียหลักแม่บุญเหลือเป็นเมียสองไม่ใช่ลูกสาวบุญธรรมและบุญเหลือก็เป็นคนบอกเรนนี่เองว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆคุณย่าบุญเหลือก็อยู่ที่นี่อยู่ตรงก้านธูปแม่บุญเหลืออยู่ด้านหลังปลัดทองคำซึ่งหลังเทปรายการออกทางโทรทัศน์ช่อง แปด ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากโดยส่วนใหญ่มีการตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมกล่าวอ้างบิดเบือนประวัติศาสตร์สร้างความไม่พอใจให้กับชาวโคราชเป็นอย่างมากจึงเกิดกระแสจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับพิธีกรเรนนี่บ๊วยซึ่งทำการหมิ่นย่าโม